เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ อันนี้เป็น Honda City เครื่อง VTEC นะครับ Honda City ZX เครื่อง VTEC แล้วนะครับบอดี้ดี สีสวย ห้องเครื่องเดิมๆคันหน้าตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ ภายในสะอาดสมบูรณ์นะครับ เบาะไม่แตกหักไม่ชำรุด แผงคอนโซลไม่แตกหักครับ หน้าเดิมหลังเดิม ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยนะครับพร้อมใช้ได้เลย ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับคันนี้ราคาเบาๆด้วย พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ของชัยลิสซิ่งได้ 30,000นะครับ รายละเอียดยังไงก็สามารถโทรติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ.